เอาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนจ้า สมสาผ้าแสบมาละค่ะ ค่ะ บรรยากาศอยู่น้ำไฮน้ำสวนคือเก่าค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ บรรยากาศเขียวๆอยู่น้ำสวนนี่แหละค่ะ ค่ะนี่ค่ะ สมภามาตำมะฮุ่งค่ะพี่น้องมื้อนี้ นี่ค่ะก็มีมะฮุ่งกับซับเรียบร้อยแล้วค่ะมะฮุ่งค่ะ วัตถุดิบเขาก็มีมะฮุ่งนี่แหละค่ะ แล้วก็มี พริกสดแดงค่ะ แล้วก็มีมะเขือเทศค่ะบักนาว ค่ะ เครื่องปรุงก็มีปลาแดกค่ะพี่น้อง มีน้ำปู มีผงชูรส ค่ะ แล้วก็มีน้ำตาลปี๊บค่ะ แล้วก็ส้มใส่หอยหัวหอยเชอรี่เข้าไปนำค่ะ ก็มะเขือคืนค่ะ ค่ะพี่น้องก็มีซ้ำนี่แหละค่ะ นี่ค่ะตำแบบง่ายๆบ้านๆเลยค่ะ วิธีการตำกับบางพื้นที่บางจังหวัดอาจสิบ่คือกันเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดพ่อแม่พี่น้องผู้ใดอยากเอาวิธีนี้ไปตำเบิ่งก็ลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อง่ายๆเลยค่ะ มาค่ะตำกันเลยค่ะ พริกสดก่อนค่ะ สดแดงตำไปเลย สมใส่ผงชูรสเข้าไปพร้อม พริกเลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่เข้าไปเลย นี่ค่ะ แดงแล้วก็ใส่มะเขือเทศมะนาวเข้าไปเลยค่ะ ใส่ไปจักสามลูกนี่ค่ะกันค่ะตำบักหุ่งกับแกงหน่อไม้ค่ะพี่น้อง ตำบักหุ่งกับแกงหน่อไม้ค่ะมื้อนี้ ตำบักหุ่งเผ็ดๆเลยค่ะตำบักหุ่งใส่หัวหอยเชอรี่ มะนาวค่ะ ใส่เข้าไปเลย บีบจักหน่อยค่ะ บีบจักสองสีกนี่ค่ะ หอมนะคะหอมมะนาว ใส่น้ำปูค่ะ นี่ค่ะ ใส่น้ำปูไปจักหน่อย ค่ะ ใส่ปลาแดกไปเลยค่ะ นี่ค่ะปลาแดก ปลาแดกจักสองทัพพีค่ะ น้ำตาลปี๊บเลยค่ะ เครื่องช้อน ผสมก่อนนะคะพี่น้องละลายน้ำปูก่อนค่ะ นี่ค่ะผสมแล้วล่ะค่ะ ก็สิเป็นดำๆของขำจักหน่อยค่ะแต่ว่านัวค่ะนัวน้ำปูนัวปลาแดกซิมก่อนค่ะ อืม เป๊ะเวอร์เลยค่ะพี่น้อง ใส่หมูหุ่งเข้าไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตามกันค่ะถาจะข้าวกันเด้อค่ะพี่น้องมากินน้ำกันเด้อค่ะ นี่ค่ะหัวหอยใส่ลงไปเลยค่ะหอยเชอรี่ ใส่มะเขือขื่นค่ะ นี่ค่ะมะเขือขื่น คืนลงไปนำ ตำค่ะพี่น้องยั่วยั่ว หอมหอม ค่ะเด้อมากินน้ำกันข้าวเที่ยง นี่ค่ะสีสันหน้าตา เห็นบ่ค่ะพี่น้องอยากมืดๆบ่ค่ะ นี่ค่ะ มาค่ะมามากินน้ำกัน ตำบักหุ่งค่ะกับ แกงหน่อไม้ค่ะไปค่ะมากินเลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ขู่สู่คนจ้าสมซาพาแสบมาละค่ะ มื้อนี้สมพามากินนี่ค่ะตำบักหุ่งกับแกงหน่อไม้ค่ะพี่น้อง ผักกะมี ผักอีเลิศค่ะแล้วก็ผักขา ผักอีเลิศหรือว่าใบชะพูนี่ค่ะผักขาหรือว่าชะอมค่ะมีเม็ดสะตอพร้อมค่ะ มี ดอกอัญชันค่ะพี่น้องแล้วก็มี ลิ้นฟ้าหรือว่าเพกาค่ะ มีแตงค่ะแตงอ่อนกับหมักทั่วค่ะกับใบมะระขี้นกค่ะ กับข้าวเหนียวห่อนๆค่ะพี่น้อง นี่ค่ะแกงหน่อไม้กับตำบักหุ่งยามเที่ยงเนาะค่ะมาค่ะมากินน้ำกันเด้อค่ะเด้อ ฝั่งไทยฝั่งลาวผู้อยู่ต่างประเทศค่ะมากินน้ำกันค่ะพี่น้อง มาค่ะมา หิวข้าวละค่ะยามเที่ยงมากินน้ำกันค่ะนี่แกงหน่อไม้ เหนียวเหนียวเลยค่ะห่อนๆเลยค่ะพี่น้องมาค่ะกินน้ำกันเด้อค่ะเด้อ ซิมเบิ่งแกงหน่อไม้ก่อนค่ะ สตอค่ะเม็ดใหญ่ๆเลย ค่ะสดเอาเลย อืม ตำบักหุ่งใส่ หอยเชอรี่ค่ะ ค่ะ อืม มักสตอค่ะ ผักขาค่ะ ผักขาเก็บเอาอยู่น้ำสวนนี่ค่ะ ผักขามีอยู่สองต้น น้ำไหลคักค่ะพี่น้อง คุยเอาเลยค่ะ นี่ค่ะ แกงหน่อไม้ไล่ค่ะนี่ ทุบเอาค่ะ เปลือกมะนาว กินบ่สุภาพขอโทษขออภัยนะคะพี่น้อง มักแตง ค่ะ สดเอาเลยค่ะ มักลิ้นฟ้าค่ะ นี่ค่ะ เพื่อพี่เพื่อน้องเลยค่ะ ยุบมันได้คำหน่อยค่ะพี่น้อง สดเอาเลยค่ะ น้ำมันอยู่หม่องนี้ นี่ค่ะ หมักแตงค่ะ อืม อืม หอนเผ็ดค่ะค่ะ แซ่บ นี่ค่ะ ผักอีเลิศค่ะพี่น้อง อีเลิศยุบเอาเลยค่ะ ผักอีเลิศกินกับตำบักหุ่งแซ่บค่ะแต่ว่าเพิ่มความเผ็ดค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ดอกอัญชันค่ะ อืม เหงื่อมาแล้วค่ะพี่น้อง ค่ะ นี่ค่ะ เอาอีกจะคำก่อนค่ะพี่น้อง อือ ไปละค่ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เขามาติดตามรับชมเนาะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ ส้มซ่าพาแซ่บลาไปก่อนค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ